สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะเราชวนเพื่อนๆนะคะดูนะคะ ต้นปงต้นมะพร้าวสีดานะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็คือที่เจ๊นะคะจะมานี่เอาเก็บเอาลูกนะคะ ไปเพาะนะคะ นี่ทุกคนกว่าเขาจะงอกออกมาเนาะก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะเขาเก็บได้แล้วนะคะ เราก็จะเจ๊ก็จะเก็บอันนี้นะคะ ไปเพาะก่อนแล้วก็พองอกออกมาแล้วเจ๊ก็จะเอาไปใส่ถุงนะคะ แล้วก็ ใส่ถุงให้โตให้งามนะคะ ทุกคนนี่ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึง เราเก็บ ลูกมะพร้าวสีดานะคะ อันนี้เป็นพันธุ์เขาชะเมาแท้จ้าทุกคน ใครอยากได้นะคะ ก็ติดต่อมาทางนี้ได้เลยจ้า เดี๋ยวเจ๊เอาไลน์ของเจ๊ชงนะคะ ขึ้นมาทางหน้าจอให้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือลูกที่เขาร่วงแล้วนะคะ อันนี้เราเก็บได้เลยนะคะ ถ้าลูกร่วงหรือว่าลูกเป็นสีแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาพร้อมที่จะงอก พร้อมที่จะงอกแล้วนะคะ เอาไปเพาะได้แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกันนะคะ เก็บเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเพาะแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า เก็บลูกแบบนี้เนาะ นี่นะคะ นี่ ตรงเนี้ยต้องระวังหน่อยนะคะ นี่เป็นหนามแหลมเลยนะคะ นี่นะคะจะเก็บ ลูกแบบนี้เลย เห็นไหมฮึบ นี่ ออกมาแล้วง่ายๆนะคะ เพียงแต่เราต้อง ป้องกัน นี่ด้วยนะแหลมๆของใบแบบนี้ด้วย แล้วก็ นี่นะคะ แหลมๆตรงเนี้ยมันจะเป็นแหลมแล้วทำให้เราเจ็บมาก ตอนนี้ฝนมันตกเราจะทำให้แหลมนิ่มนะคะ แหลมนิ่มนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่ตกนะคะ จะทำให้แหลมอันแหลมๆแบบเนี้ยแข็งนะแบบเนี้ยแข็งนะคะ จะทำให้แข็งทิ่มมือเราได้นะคะ อันตรายมาก ค่ะ เดี๋ยวเราก็ เก็บเนาะ เก็บอันที่ร่วงแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ อันเนี้ยเขาพร้อมที่จะงอกแล้วจ้า แต่อันเนี้ยกว่าจะใช้เวลาในการงอกก็ต้องเป็นเดือนนะคะ ทุกคน เป็นเดือนหรือประมาณ2เดือนนะคะ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเม็ดด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยจ้ะ แต่เราจะบอกว่าเจ๊จะบอกว่าอันนี้เขาไม่ได้งอกทุกต้นนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้งอกทุกเม็ดหรือว่าทุกต้นนะคะ แล้วแต่เม็ดไหนที่เขา มีกำลังเยอะเขาก็จะงอกนะคะ เม็ดไหนไม่ค่อยมีกำลังเขาก็จะพุกไปเลยนะคะ ก็คือ เบาไปเลยนะคะ ไม่มีเจ้าไม่มีอะไรเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่านะคะพอเก็บเสร็จแล้วไปดูกันเลยจ้ะ ค่ะทุกคนจะเห็นต้นนี้นะคะ อันนี้เจ๊ก็เก็บไปแล้วนะคะต้นนี้ก็คือเก็บไปแล้วเรียบร้อย แต่ ทุกคนจะเห็นว่ายังมีเนี่ยเม็ดอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะเบาไปเลยนะคะ ก็คือเน่าไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเน่าไปเลยเบาไปเลยนะคะ มันใช้ไม่ได้มันคือมันไม่งอกไม่มีเจ้าแล้วอะค่ะ ทุกคนไม่มีเจ้าในการเกิดงอกแล้ว อันนี้ก็คือดำไปเลย เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือเม็ดที่เสียหายนะคะ ก็คือเขาไม่ได้งอกทุกเม็ดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือที่เขาไม่งอกแล้วนะคะ นี่ที่เขาไม่งอกแล้วนะคะ แต่ดูอันนี้เนาะ อันนี้น่าจะงอก อันนี้ยังไม่ได้เอาออก น่าจะใช่นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยเบาไปเลย อันนี้งอกไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เราเก็บไว้กันดีกว่านะจ๊ะ ทุกคนอันนี้ก็คือเม็ดที่เจ๊เก็บมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมากองไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาดินหมกนะคะ ดินหรือทรายนะคะ หมก อันนี้ก็จะอยู่เป็นเดือนนะคะ ทุกคน เป็นเดือนหรือประมาณเดือนครึ่ง2เดือนแล้วแต่กำลังของลูกนะคะ เขาไม่ได้งอกพร้อมทีเดียวพร้อมกันนะคะ แต่เขาจะทยอยงอกบางต้นกำลังเยอะก็งอกก่อนประมาณนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่ เจ๊เก็บมานะคะ ก็คืออันนี้ก็เตรียมที่จะใส่ถุง อันนี้ไปงัดมา จากต้นสดๆเลยค่ะ ทุกคน อันนี้ก็เห็นไหมหัวใหญ่แล้ว บางต้นก็หัวใหญ่แล้วนะคะ ทุกคน อันเนี้ยเจ๊เพาะเองนะคะ อันนี้ก็เพาะเองนะคะ อันนี้ก็เพาะเองหมายถึง อันเนี้ยเขางอกตามต้นเนาะ ตามต้นของแม่พันธุ์ แล้วเจ๊ก็ไปแงะมาเพื่อเอามาเพาะในถุงนะคะ แต่ถ้าเป็นเม็ดแบบเมื่อกี้นะคะ เจ๊ก็เอาเม็ดนะคะ มาเพาะเองนะคะ แต่อันเนี้ยไปงัดมาจากที่เขางอกเนาะ โคนต้นนะคะ อันนี้มาดูรากอันนี้เนี่ยค่ะ ทุกคน รากอันเนี้ย โอ้โห หลายรากเลยค่ะ ดูนะคะ อันนี้ใหญ่มากนะคะ หลงมาได้ยังไง ว้าว อันนี้นะคะ ทุกคนใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ บอกว่า อันนี้อยากบอกว่า อันเนี้ยตัวเมียแทบทุกอันเลยนะคะ ตัวเมียแทบทุกอันเลย คือ ไม่ผิดหวังนะคะ ทุกคน อันเนี้ย เห็นไหม ลักษณะตัวเมียเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวก็จะมีตา มีตุ่มแตกออกมา ก็ไปขยายพันธุ์ได้นะคะ ทุกคน เห็นไหม เป็นพันธุ์เขาชะเมาแท้นะคะ ใบยาวสวยค่ะทุกคน สวยมากเลยแหละ ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังถ้า คนดูแลดีๆนะคะ ไม่ผิดหวังเลย จะถามว่า บริการหลังการขายมีไหมมีค่ะทุกคนทักไลน์มาได้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรา เจ๊นะคะจะขอตัวไปเอาเม็ดก่อนดีกว่านะคะเม็ดจากต้นเมื่อกี้เนาะเราก็จะเอามากองไว้นะคะเพื่อเอามาเพาะนะคะจ้ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า